เกินมาหน่อย ใส่เกียร์ slow ครับ การเก็บมุม เรามาดูการเปิดมุมแล้วก็เอ้ยการเปิดงานแล้วก็การเก็บครับปึ๊บ ใส่เกียร์ slow ครับ เห็นไหมครับเอี่ยมเลยครับพี่น้องดูครับ เอี่ยมเลยนะ มาอยู่กับงานตีกบข้าวครับตีดิน เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูวิธีการเปิด อ่าการเปิดงานนะครับสำหรับตีโรตารี่มาดูกันวิธีการเปิดงานเขาเปิดยังไงครับนี่ เกิดมาหน่อย ใส่เกียร์ slow ครับ การเก็บมุม เรามาดูการเปิดมุมแล้วก็เอ้ยการเปิดงานแล้วก็การเก็บครับเขาจะเก็บยังไงอันนี้เขาก็จะวนจะวนไปด้านนี้นะ มาอยู่กับคูปต้าครับ ทีมงานช่างฟ้าเทอร์โบยำ คันนี้เป็นเทอร์โบ มิตซูศูนย์สี่ครับ สำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นี่ครับวิธีการเปิดงานครับสำหรับงานปั่นโรตารี่นะครับ นี่ เขาปั่นกันแบบนี้ครับ โซนอื่นปั่นแบบไหนกันบ้างครับผม สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ วันนี้มากันแพ็คคู่เลยสำหรับทีมงานช่างฟ้า คันนี้ก็เป็นช่างฟ้าเองครับ คันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบมิตซูศูนย์ห้า อันนี้ช่างฟ้าเขาทำเองนะครับ ติดตั้งเอง ผู้เสียงดุดันมากครับ หนุ่มเวทแดง เวทนี่จะไม่เห็นสีแดงนะครับ <laughs> ถ้าปั่นสองกันเขาก็จะปั่นแยกอย่างนี้นะครับตัดหัวงานแบบนี้ โอ้จวดมากครับ มาแบบสบายๆครับกำลังเหลือๆครับ รอบเครื่องอยู่ราวๆประมาณพันไม่เกินพันห้าครับพี่น้อง ใช้รอบ พี ที โอ ห้าร้อยสี่สิบรอบ ถือว่าเบาเครื่องนะ ปั่นเรื่อยๆครับไม่รีบ เนื่องจากวิ่งเร็วไม่ได้ครับ อู้เสียงเร้ามากครับคันนู้น สองคันก็มาช่วยกันแป๊บเดียวครับ เสียงดุดุไปเลย ท่อสามนิ้ว ปุ๊บ คันนู้นใส่เกียร์สองเลยครับ จาน เสียบเจ็บคิงบ่ ถือว่าจวดครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะทุกคน อากาศร้อนๆฝุ่นเยอะๆแบบนี้ความร้อนนี่ปกติครับ นี่ไม่มีหมดนะทุกคน เหยียบคันเร่งเบาๆเองครับ ช่างฟ้าเทอร์โบยำ สบายรถมากนะครับ จวดหลีขนาด นี่เขาเริ่มเก็บแล้วครับอันนี้รอบสุดท้ายนะครับมาดูวิธีการเก็บนะครับ การเก็บมุมนะครับโรตารี่ต้องเก็บมุมเหมือนกันนะ ถ้าเก็บไม่ดีนี่อ่ามุมไม่สะอาดนะครับ รอบแรกรอบแรกที่เขาไปนี่เขาวนขวาครับมาดูรอบต่อไปครับตอนเก็บเขาจะวนฝั่งไหน ช่างฟ้าเก็บแล้วครับ ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ ตอนแรกวนขวาครับตอนเก็บงานวนซ้าย นี่แหละการเก็บงานครับ ถ้าถ้าเราไม่วนซ้ายกลับพี่น้องนี่จะเหลือมุมอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมเอาให้ดู นี่จะเหลืออยู่ประมาณจุดนี้ครับเห็นไหม ประมาณขนาดนี้แหละ จะเหลืออยู่ประมาณจุดนี้โรตารี่ตอนที่เราไปนะครับเราจะวางนี่ใช่ไหม ไปปุ๊บที่เราวนไปด้านขวา ก็จะเหลือมุมอยู่ประมาณช่วงนี้ช่วงนี้เราวนฝั่งไหนก็ได้ครับตอนเปิดงาน ถ้าตอนเปิดงานเราวนขวาตอนเก็บงานต้องเราต้องวนซ้ายกลับครับ เอี่ยมแน่นอนครับ นะครับเริ่มวนเก็บงานแล้วครับ นี่แหละวนซ้ายเอ้ยวนขวาตอนไปวนซ้ายครับ วนกลับเราต้องวนส่วนนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวหัวงานไม่เอี่ยมฮะ แบบนี้เอี่ยมแน่นอนครับ ไม่มีเหลือครับตรงมุม เห็นไหมครับ วนมาแล้ว จวดเกียร์สองไปเลยครับ นี่จะเหลืออยู่ประมาณนี้ครับ นี่ใส่เกียร์ slow มา มาดูครับ วิธีการเก็บมุม เขาจะเก็บแบบไหนครับ สำหรับงานปั่นนาโรตารี่ ปึ๊บ ใส่เกียร์ slow ครับ เห็นไหมครับ เอี่ยมเลยครับพี่น้องดูครับ เอี่ยมเลยนะ ไม่มีลงเหลือครับตรงมุม นี่แหละเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ แล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ